G-View คอมพิวเตอร์เคสและ Power Supply
สวัสดีค่ะ มาพบกับ ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อรู้ทันเทคโนโลยีใกล้ตัวกันนะคะ หลังจากโอลิมปิกจบไปก็มีสถิติที่น่าสนใจออกมาค่ะ เป็นสถิติบน Social Network โดยผู้ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดใน Twitter นะคะ ก็ปรากฏว่าก็คือผู้ชายคนนี้แหละค่ะ ยูเซน โบลต์ ผู้ชายที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกจากจาเมกานั่นเองนะคะ และในช่วงพิธีปิดที่เหมือนได้ดูคอนเสิร์ตรวมสุดยอดนักร้องของแต่ละยุคมาเลยเนี่ยก็ปรากฏว่าช่วงเวลาที่ห้าสาว Spice Girl ออกมาร้องเพลง เป็นช่วงที่มีคนพูดถึงกันมากที่สุดบน Social Network ชนะนักร้องคนอื่นๆขาดลอยเลยค่ะ และคลิปวิดีโอการชกของแก้ว พงษ์ประยูรกับซูชิมิง ก็มียอดวิวกว่า สี่แสนหนึ่งหมื่น วิว ถือเป็นยอดวิวที่สูงที่สุดในบรรดาวิดีโอการแข่งขันชกมวยโอลิมปิกเลยนะคะ ก็อาจจะเพราะว่ามีคนคาใจกันเยอะค่ะ ก็เลยต้องขอเข้าไปดูกันอีกสักหน่อยหลายๆรอบว่าแพ้ได้อย่างไรนะคะ แล้วก็มาต่อกันด้วยข่าวที่น่าจะกระทบกับผู้ที่ชอบโหลดเพลง หรือว่าโหลดโปรแกรมทั้งถูกลิขสิทธิ์และไม่ถูกลิขสิทธิ์ผ่านทางอินเทอร์เน็ตกันนะคะ ก่อนหน้านี้ก็เป็นกระแสกันบนโลกออนไลน์กันไปแล้วนะคะ หลังจากที่ทาง grammy เนี่ยเขาออกมาบอกว่าจะงดการอัปโหลดมิวสิกวิดีโอแบบเต็มเพลงขึ้นบน YouTube เพื่อป้องกันการนำไปใช้อย่างผิดกฎหมาย เป็นการปกป้องคนทำเพลง ซึ่งอยู่ในขั้นตอนของการทดลอง แล้วก็กำลังเจรจากับทาง YouTube เพื่อหาทางออกที่เหมาะสมต่อไปอยู่นะคะ แต่ว่าในวันที่คุณกฤษทอมัส ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายธุรกิจเพลงบริษัท จี เอ็ม เอ็ม Grammy แถลงข่าวเรื่องนี้ ได้นำบทความจากนิตยสาร เอ็น เอ็ม อี Magazine ของต่างประเทศมาให้สื่อมวลชนได้ดูด้วยค่ะ ส่วนหนึ่งของบทความเขียนไว้ว่าปัญหาหนึ่งของการดาวน์โหลดเพลงที่ผิดกฎหมายก็คือ Search Engine อย่างเช่น Google นี่แหละนะคะ ที่มักจะให้เว็บไซต์พวกดาวน์โหลดฟรีที่ผิดกฎหมายมาอยู่ในอันดับต้นๆ หรือว่าบนสุดของผลการค้นหา ก็เลยเห็นง่ายกว่า แล้วก็เลยทำให้คนนิยมไปดาวน์โหลดจากเว็บที่ละเมิดมากกว่าเว็บที่เป็นเจ้าของผลงานค่ะ เรื่องนี้สมาคมบริษัทแผ่นเสียงของอังกฤษแนะนำนะคะว่า Google ก็ควรที่จะปรับปรุงระบบการค้นหากันสักหน่อย เพื่อไม่ให้ส่งผลเป็นเช่นนี้ และก็เหมือนกับ Google จะได้รับฟังคอมเมนต์นี้เลยนะคะ ล่าสุดรองประธานอาวุโสฝ่ายวิศวกรรมของ Google ประกาศแล้วค่ะว่า Google จะมีการปรับปรุงระบบไม่ให้เว็บละเมิดลิขสิทธิ์มาแสดงผลการค้นหาอยู่ในอันดับต้นอีกต่อไปแล้ว แล้วก็จะให้เว็บที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นั้นขึ้นมาแสดงผลแทนนะคะ แต่ว่าเว็บไซต์ที่ละเมิดลิขสิทธิ์ไม่ได้ถูกลบจากผลการค้นหานะคะ ถ้าไปดูในผลค้นหาหน้าถัดๆไป หรือว่าหน้าท้ายๆก็ยังเจออยู่ค่ะ ข่าวปิดท้ายกันอีกสักนิดนะคะสำหรับผู้ใช้ ไลน์ ที่ล่าสุดตอนนี้นะคะ อัปเดตเพิ่มฟีเจอร์ใหม่เป็น ไทม์ไลน์แล้วค่ะ มีทั้ง iOS แล้วก็ Android นะคะ ตอนนี้กลายเป็น Social Network คล้ายๆกับ Facebook ไปแล้วล่ะค่ะ ใครที่อัปเดตแล้วอาจจะยังไม่คุ้นกับหน้าตาใหม่ ลองไปอ่านวิธีใช้กันได้ที่เว็บไซต์ ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมๆกับรายละเอียดอื่นๆที่เรานำเสนอไปวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ